เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ทุกคนนี่ มานี่ไปเห็นนางนกนะนี่ แม่บินปลื้มนกกันนี่ นี่ นะ ก็นี่ ก็ดูหัวกะโหลกมันนี่ นี่ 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 เอา สบายดีทุกคน ตอนนี้เฮาย้ายที่พักทุกคนเลย มื้อนี้เฮาสิไปนอนถ้ำนะ ทีมงานเฮาย่างไปก่อนละสองคน <laughs> ทั้งขี่รถจักรและทั้งย่างมาป้าปนกันไปทุกคนเลย แดดแจ๊ะแดดแจ้งทุกคนเอ้ย แต่แถวนี้ฝนบ่ค่อยตกปานใดเด้ ตกน้อยเดียวเด้ ฝนโซนแถวนี้ได้ พอแต่ได้น้ำกินได้ คันน้ำอาบกะถือว่าโอเคอยู่นะ เด็ดๆ นี่ นี่น้ำอาบได้นะนี่ <laughs> ส่วนหลายมีแต่ลูกเขียดนี่ นี่ ลูกเขียดนี่ น้ำไปท่านได้อันน่ะใส่ นี่ นี่ทุกคน นี่ นี่ มองนี่ก็นี่ มีแต่ลูกกบลูกเขียดได้แถวนี้ นี่ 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 น้ำนี่คือกินได้นะ แต่ว่าต้องต้มก่อน นี่ อาบได้อยู่ นี่ ตักอาบได้ <laughs> ไหลมาพูดเลย
โอ้ย
เพิ่นว่าถ้ำว่าซั่น
กระเพิงหินน่ะนี่
ก็เงื้อมหินเดี๋ยวนี้ได้
กระเงือบหินน่ะนี่
อ๋อ โอเค นอนได้ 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 มันเป็นถ้ำ มันเป็นเงื้อมหิน เขาเจ้าเอามาอาศัยอยู่นี่ทุกคนเด้อ <laughs> อันนี้
แขกเปนอนเลย
โอ้ อันนี้เขาว่าถ้ำเนาะ ที่จริงเป็นเงื้อมหิน
บ่หลบฝน
บ่หลบฝนนั่นเดียวนึงนี่เนาะ อ๋อ ชาวบ้านมาอยู่นี่เนาะ
อ๋อ น่ะ มือวะ
เออ มีหม้อนึ่ง มีหยังได้ อันนี้ หม้อแกง หม้อนึ่งเป็นหม้อแกงเลยนะ ก่อนอื่นเฮาวางตัวนี้ก่อน ฮึบ นี่ นี่ มึงก่อนทุกคนเลย เด้ หม้อเฮานี่โอเคเลยเนาะ หม้อแกงเฮานี่
เอาได้หมด
โอ้ เด้ โอ้ เขาเจ้าอยู่แต่หึงแล้วนี่เนาะ สังเกต อัน โอ้ ควันไฟมันอู้ขึ้นมานี่
ไอ้ปู่อีหยาไอ้ตายนาย
นี่ได้
มีแต่บ่อนเดียวในกลางด่านนะ แต่ว่าอยู่หลุบมันมี
มันเลิกโพด
มันเลิก มันบืนขึ้นบืนลง มันยะ เดี๋ยวนี้นะมันสะดวกอยู่บ่อน
น้ำใส
กลางเคิง กลางเคิงด่านแล้วก็มีห้วยอยู่นี่
ห้วยน้ำใสอยู่นี่
อยู่นี่
อยู่นี่นี่
แล้วก็มันเป็นแบบโล่งๆ ดอนนี่นะ
อ๋อ มันโล่ง
เออ แต่ว่าฝนนี่มันมีย้อย มันไหลลงพี้ มันเป็นออกไปอันนี้เด้ครับ มันเป็นลงไปนี่มันย้อยฝน ย้อยกับซับดี
อ๋อ ก็จังอยู่หั่นนะ
จังอยู่นั่น
นอนนี่นอนได้ผู้เดียวได้หั่นใด
สองคนสามคนก็ได้ คันจะนอน
คันปูออกมานี่ได้เฉยได้
ได้นี่ มาสามคนส่วนนั้นก็นอนกองกันอยู่นี่นะ
คันฝนมีตกเนาะ ฝนตกกะ เออ ได้บ่ได้อยู่ โอ้ มีบักหมี่มีหยังนะเขามากินเนาะนะ นะ
น้อยทำหัวติ้วหุ่นใหญ่กว่านี้ได้
ทำบุตรีใหญ่กว่านี้ทำอยู่แถวเขตอันนั้นมันวิ่ง
ใหญ่กว่านี้นะสิ ทางเทิงมันจะยื้อไปถึงพู้นแหละ
ตัวนี้นี่ใช้คำว่าทำว่าเป็นเงื้อมหิน
เออหิน
กระเซิบกระเทิบหินไป
ได้บ่ได้อยู่ได้ฝนตกนี่โอ้ย
นะ
แต่กะหลบภัยได้ดีอยู่ซำนี้นะแต่โอเคแล้ว
สบายอยู่ได้
มองทางไฟเขากับบ่ได้เปียกน้ำอีก
เด้เป็นเงื้อมหินนี่น้อยเด้เป็นตะแพงนะคักนะ
สบาย ผู้ดีตอกๆเนาะ
โอเคกับไม่ได้สูงเลยนะนี่ <laughs> อยู่ได้บ่อยู่ได้นะทุกคนเลยนี่ <laughs> สบคอยแล้วคอยมีพยางทั้งตัวอยู่ เฮ้อผัดแก้วอยู่ <laughs> จะได้เข้าไป หายังป้าหาของกินบ่
เออ
มีอย่างก็เอาเนาะ
เอา
แถวนี้มีกบมีเขียดอยู่บ่
เออแถวห้องนี่เห็นอยู่ได้กับปาดพี่
โอเคเอาซะ แผ่นหนึ่ง คือเราไปหาของกินถ้าเราไม่ได้ของกิน กะหากบหาเขียดมื้อแรงกะถ้ามีข้าวมีแล้วกะจี้ข้าวกินทุกคนเลย <laughs> สีเลาะพูดนั่นทุกคนนะเลาะตามใจผา อึ๊บโอ้ยไป อันนั้นมันเทิงจอมผู้ทุกคนนะแต่พูดนี่แต่พูดไปใจผู้ได้ เป็นหน้าผานะพูดนี่เขาสิไปล้อพูดแหละล้อพูดล้อพูดเลย เดี๋ยวน้ำใสให้เท้าก็แทนเนี้ยนี่ นี่น้ำมันนี่นี่ตักอาบได้สบายนี่ นี่ ตักอาบได้อยู่ได้ หาจากดำได้ทุกคนนี่ ถ้าจะอยากอัน น้ำงามๆอะไรไหมตัวพวกนี้ นี่นี่นี่ พวกนี้นี่ ตักอาบได้สบายนี่พวกนี้นี่ นี่ทุกคนเลย เธอเบิ่งคนทุกคนนี่
กะพี
นี่นี่นี่ทุกคนนี่ ไม่ราคาแพงอันดับ3นั่นทุกคนนี่ ในบ้านเฮาได้ นี่ อันนี้ไม้อันนั้น ไม้ประดงไม้ประดง
ไม้ประดงนี่เป็นไม้ชื่อของชนเผ่าหมู่บ้านคัมภีร์นี่แหละ
นี่ อันดับหนึ่งเลยมันไม้อัน
ฮู้จักหลายพ่อแม่
มึงเด้อทุกคนเลย อันดับหนึ่งที่ราคาแพงนะ ไม้อันไม่ดูลาย
มาอยู่
อันดับสองมันไม้ขยุง อันดับสามมันตัวนี้เขตบ้านเฮาได้ไม้อย่างอื่นตัวเขตอื่นทำบ่ถึง นี่ลายมีนี่คนนี่เหลือแต่ปลายมัน
มันหักลงมา
<laughs> นะ เหลือแต่ปลายมัน โกมันเข้าไปแล้ว นี่ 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 นี่เลยทุกคนเลยนี่นี่ งามได้เอาไปเฮ็ดคุยเฮ็ดอย่างนี้ดังใช่ไหมเพิ่นผู้นี้ได้ นี่ โอ้งามนี่ลายสีม่วงๆดอก ไปเต้าเฮามาดิ ไปมาดิเฮายางทุกคนเลย ยางเลาะไปทั้งเทิงไปละนี่ ขอยางไป เฮอมาเฮ็ดหน้าที่ของหมา หมานี่เด้อ <laughs> เอา ไป ไปทุกคนเอ้ยบัดนี้เฮายางไปเรื่อยๆบัดนี้ทุกคนเอ้ย คันว่าหมานก็เฮาก็สิบ่ได้กินแจ่ว คันมีหมานก็เฮาก็จี้ข้าวกินนะ แล่นบ่
เออมันแฮนไหม
แล่นหรือแหน่
บ่แม่นแหน่สิ
เนาะมันอยู่แหน่มันอยู่กลางด่านเนาะ โอ้
โอ้มันแฮนไหมนะ
คือสิแม่นนั่นแล่นเนาะ
เยอะ
บ่เฮาเลยเนาะ
คนอยู่คือ
เออกันคนอยู่เฮาบ่เฮาบักนี่เนาะ กันคนอยู่ไกลแล้วเฮา
ลุกบ่
เออมันเฮ็ดหน้าที่ไปก่อนแป๊บนึง
จับไปจนมาก เล่นลงไทยบ่
แม่นบ่เด้
หรือบ่ฮู้เนาะ
เดี๋ยว
กลับมากลับ
พอ เดี๋ยวใช่
นะกลับลงยกลง
เอ้ย
ท่านบ่
บ่ทันแป๊บนึงเอามาโอ้ยเสร็จคักบัดนี้เสร็จคัก
คดแล้วบ่มันไปคด
แล้วน้อยวะ
เล่นน้อยข้างในเห็นแล้ว
จับเอาไปได้ซ้ำนี่ เฮ็ดเอาก่อน โอ
นะหมานี่เขาเป็นอะไร
้ เอามันจะได้แหละนะตัวจะจับเขาไม่ได้เฮ้ยเสร็จคักบัดนี้เลียนมันโอ้ย น้อยชำเลิศนี่ฮะ
น้อยนะ
น้อยป่ะจับอ้อเข้าไปกล้าจับได้มาตัวใด
เอ๊ะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ เขาจะจับมันไว้ยังเป็นครบเขา
เห็นแล้วเลย
แม้เราเห็นเห็นเล่นน้อยนะ เพิ่มเข้าอีกก่อนเพิ่มเข้าอีกก่อนเพิ่มเข้าอีกก่อน เพิ่มเข้าอีกก่อนแป๊บนึง เห็นไหม เห็นป่ะ ฮะ
แล่นจะแล่นเฮายานเนาะ
ก็เขาย่านมันมีงูมีอย่างอยู่ในได้สะ ยังมันนอกเหนือจากแล่นนะแล่นในเขาบ่ย่านมันบ่ครบอยู่แล้ว เขาย่านงูเด้ เนี่ย <laughs> มันแห้งเต็กว่า
เบิ่งหนน่ะ หมุนแล่นนี่บัดนี้
หมุนก็คักบาดนี้ คันเฮาสิไปย่านมันก็ยังมันครบเฮาบาดนี้เฮาจะจับไว้ก็ยังมันครบเฮามันจะได้เนาะ
กลับแล้ว
กลับแล้วบ่
เบิ่งนะ อ๋อนี่เบิ่ง
จับมันได้ก่อนแล้วก็ยกเอาเฮ้ย เขามันมีแล่นแท้เด้ แม่นบ่แล่นนะ เขาเห็นอยู่เห็นหัวมันเอามากันนี่ เฮ้ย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 โอ้ทุกคนนี่ว้าว โอ้
มันหาแล้วบัดนี้
มันหาแล้ววันนี้
หาแล้ว น้อยก็แล้วเนาะ
นี่ เดี๋ยวทุกคนนี่โอ้ ปล่อยบ่
มาแล้วมาแล้วตัวแรกตัวแรก
ปล่อยบ่ หรือเอามือ
มือปล่อยครับ
ปล่อยเนาะ เอาไว้ก่อนทุกคนเลย
เอาไว้ก่อน
บ่ได้เจ็บเด้ อ่ะทุกคนในที่สุดก็ได้เลยทุกคนเลย ได้เลย
มันอ้อแล้วแต่หันได้แล้ว
มาไม่ทันเห็นอยู่มันรู้จักว่าเขาได้นี่ไปต่อบ่ได้เฮาสิเอาไว้ก่อนนะ โอ้ทุกคน มันเป็นหน้าผานี่ นี่ อุ้ยทุกคนเลย นี่ทุกคนเป็นหน้าผา ว้าโถหน้าผาทุกคนเฮ้ยนี่ ถ้าว่าเขาตกนี่ขึ้นแล้วนี่ สูงประมาณบาง25 เมตรนะ บอลเขาอยู่นี่เป็นเหวทุกคนนี่ มันเป็นลุบ มันเป็นเมืองอยู่นะทุกคน แต่พุ่นกับผู้แต่พี่กับผู้ มันเหมือนกับหม้อคางนะแถวนี้ โอ้ยาวมาพูดเลยได้ โอ้ นี่เป็นจอมพูอยู่พี่ ว้าว ว้าวเต้ ดูด้วย ทุกคน อันนี้มันขี้เห็นทุกคนนี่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  ขี้เห็นนี่ทุกคนนี่ มันมานั่งขี้อยู่นี่นี่ สังเกตเห็นมาไหมนี่อันนี้มาค้อมเลยทุกคนนี่ มาค้อมมันกินเมื่อเดือน11 12ปีกายนี่นี่ มาค้อมนี่อันนี้ก็แม่นกันนี่ ขี้เห็นทุกคนเลย มันมานั่งขี้แบบสะบัดเสวยนั่นนี่ นี่เป็นหน้าผายาวพูดเลยได้ พูด มงนั้นประมาณ25 เมตร มาวันนี้เลิกประมาณ30 เมตรนี่จะยาวพูดเลยพูด พูดเลยทุกคนเลยแต่พูดเป็นผู้อ้อมเลยนะพูดอ้อมมาเลยเลยอยู่ตรงรูบนเปรียบเหมือนหม้อขางนะ เพราะว่าสัตว์อยู่ตรงรูปนี่แห้งสีลาย โอ้โห เขาหาทางลงไม่ได้ทุกคนเลยแล้วเขาก็ไม่เคยมา <laughs> ตาโต ลึกเลยนี่เนาะ อันนี้บอกเขาว่าวีหลักล้านนะ
เออ
ปาโต
ผู้แพงมา
นี่นะคือแฝงมาเนาะ
เออมันทางนี้ผู้แพงมา
เขาว่าเป็นก้นหม้อข่างแมันบ่
เออก้นมะขามมันเป็นหลุมโห้ยปลายโห้ยชุด
นี่นะ
ปลายโห้ยชุดเขาเอิ้นปลายโห้ยกู้ชุด
นี่ได้
เออ
อ๋อ
มันมาชนชะนี่แล้วมันเป็นโห้ยชุดอยู่นี่แล้วมันไหลน้ำไหลลงเซ่กับพ่อ
แถวอาจจะพรฮูดีว่ะเฮ้ยกูเฮ้ยกูน่ะนี่เนาะ
เขาเอิ้นว่าอ่าง
อ๋อ
อ่างด่าน อ่างด่านจะมีนี่
เป็นระเวิงระวางเนาะ
วิทย์ตัวนี้ก็มันแก้วนะปอดแล้วบ้านเขาพันสีพันมอดแล้ว
อ๋อวิทย์นี่ได้
เออวิทย์ตัวผู้นั่น
แล้วก็ขึ้นทางเหนือไปอีกนี่ก็สิแม่นเขตวิลาบุรี
บ่เขตเมื่อเงินแขกขมูลก่อน เวลาวันนี้พุ่นได้ ไปทางนี้แขกขมูลได้
เอาแข่งขมวนกับวิลาบุรีก่อนนะวะ
บ่ได้มันโกงกันข้ามแล้วนี่มันใต้คุยนี่ไปผู้
นี่ได้
เออ
ว้าโต เพิ่งบอกในเฮามาในจุดสูงสุดแล้วนี่เนาะ
ยัง
หึขึ้นเทิงอยู่ทุ่งพุ่นเนาะ อ๋อ
นี่มันเป็นโกนซื่อ
คือมีแต่ขี้เห็นขี้พละลาย
อยู่เชื่อ
อยู่บนตีนผา
ยังไม่อยู่วะ
ปีกาย
หลายอยู่ด้วยเห็นนะมันดงกว้างมันพอมันนะ
อ๋ออยู่รูปนี้อันพวกเนื้อลายเนาะ
เนื้ออยู่รูปนี่แต่เธอกับหมูป่าเป็นเพอนี่
ไม้ก็ลาย ไม้ก็ลาย
ไม้ก็ลายไม้ใหญ่ก็ลายนี่นะ
เพราะว่าเขาขึ้นไม่ได้
เอาขึ้นมาได้
<laughs> หน้าผาเลิกตั้งว่า 30 เมตร
นะพาแล้ว เป็นนั่นนะเฮาลงไปแล้วก็ ถือว่าลงไปนี่แล้วนะต้องได้เลาะลงขึ้นนี่มันมือขึ้นลำบาก
อ๋อคือเห็นกันดีเนาะ
เฮาก็ลงไปแล้วเธอ
แต่ปีนต้นไม้ขึ้น
เดี๋ยวขึ้น
โอ
เดี๋ยวเฮาลงทางเทิง้เฮา ไป
ไปทุกคนเอาไปต่อวันนี้ทุกคนนะลงนี้ลงไปได้ทุกคนเลย <laughs> เลิกโพด โอ้ยทุกคนเลย มานี่ไปเห็นนางนกนะนี่ แม่บินปลื้มนกกันนี่ น้อยกว่าอัน นกกระทาหน่อยนึงนะไข่มันนะเป็นไข่หลายๆเลยทุกคน มันเป็นต้นไม้มันแอ่ แล้วมันไปเฮ็ดหั่งใส่ ปกติแล้วไปเฮ็ดหั่งอยู่ต้นไม้วันนี้นะ แต่มันมีเฮ็ดบนนี้วะ มันคล้ายๆโกนทุกคนเลย ว่ะ <laughs> ชื่นชมว่ะเอา ไปเอามีต้นมีโกนมัน เอานี่ไปเห็นแม่บินออกนะ หางนกตะปูทุกคนเลย มันเฮ็ดใช้โกนไม้แล้วก็เอาอันนะ เครือมาห้องพื้น เพื่อมีเฮือนไข่มันแตกเลยไข่ฮานอย อย่าตกวะ กับไฟแน่ เอ้าอย่าไม่ตกนะ
เอานี่แหละกลมงง
อ่ะกลมกินนี่เอาแล้วอันนี้บุคุมทางนะ
เอาหาเนื้อ
อ๋อโธ่เฮ็ดได้ฉบับนี้
ก็มันตกลงฟันมันเหลือขึ้นได้เขาได้หลายตัวจะได้แต่เก่าเลย
ได้ยัง
เล่น
ได้นี่ได้
งูเหลือม
งูเหลือมงูลงนี่นะ
มันลงมันขึ้นมาได้
โธ่ ขึ้นบ่ได้เนาะ
หรือจะเอาได้เห่าเนี่ย
อย่าสู้ตัวใส่นี่บ่
จะส่งชื่อนี่
อ๋อโธ่โยบ่ได้ก็ให้ได้แล้วบ่ เฮ็ดได้บาทนี่ โอ้
ได้แต่ยาก็ไฟบ่ได้บ้าน
เอ้าเว้นรถบ่นี่ เห็นบ่แล่นเห็นบ่ มีหยังตกบ่ฮั่น
เอาได้ใช้กับไฟดิ
หึ
กูก็
โอ้ เนาะ
ก็มาเห็นมันเก่งนะ มันเก่งนะ มันต้องเดินนะอยู่นี่ก่อน
บ่มันกว้างเท่าไหร่นะ กว้างเท่าไหร่
ประมาณ30 เซน
ทางหลุมได้ใช่บ่มันเป็นโพกหม้อค้างมันบ่
ทางลูก มันเป็นหม้อขางเลยได้บ่มีทางไปได้
อ๋อ
มันเป็นคือป้าหม้อขางนะคือหม้ออู
คือหม้ออูเนาะโอเค
หม้ออูน้ำ
โอเคบ่แม่นหม้อค้างนะหม้ออูทุกคน
หลายเด้อพวกหายามบ่
อ๋อ
บ่แม่นเท่าอยู่นี่นะ
งูเหลือมก็ลงนี่ลงนี่แล้วเลย
แล้วเลย
ตายค่านี้เลย เล่นลงนี่ขึ้นไปได้
ขึ้นไปได้
โอ้โห เออว่ะ
เขาเคยได้นะ
แถวๆนี้ทุกคนเนี่ยมีแต่ขุมมันนี่ได้กระทะซัดตกลงนั่นแล้วเลยทุกคนเลย <laughs> กระทะว่าเฮามาพอมันอย่างแค่ได้เฮาพอได้กินเนี่ย <laughs> แม้แต่งูตกลงก็ขึ้นมาไม่ได้ทุกคนเลยมันเป็นก้นมะอุนะ ทางปากนี่ห้อม ทางล้างนี่มันกว้างนะ
กันมีมัน
ตัวนี้ก็แม่นนี่ก็เนาะ แม่นมืดเท่านี้เนาะ
ยามมัน
ป้ามันต้องระวังนะตัวนี้มันยางมาเนาะ โอ้อันนี้ก็แม่นนี่ก็เนาะ ทุกคนอันนี้ก็แม่นนี่ ถ้าสัตว์ตกลงนี่เรียบร้อยแล้วขึ้นมาไม่ได้นี่ เอ้า กระโปรงก็อยู่หั่นนะ
มันขึ้นบ่ได้แล้วนะ
<laughs> ทุกคนเลยนะ กระโปรงมันขึ้นไม่ได้ <laughs>
อันนั้นตกอันนี้ตกขึ้นบ่ได้
เมียงนี่
อ๋อ
เมียงตกนะ
จอก็น่าให้โดน
อ๋อ
น่ากระลูกร้อนนะ
เฮ้ย
ได้ดิ นี่เลยเขาจะว่าผมเม้นมายามแต่เพิ่งจะได้
อ๋อ ตัวกระดูกยังกระดอนนี่เฮ้ย
โอ้ใหญ่เติบแล้วเป็นเงินบ่ได้เห็น
เงินเนาะเงินตกลงมาขึ้นไม่ได้เลยตายคันนี้เลย
อ๋อตอนนั้นมาพอตอนนั้นเจอ
น่ะอันนี้กระดูกหัวกะโหลกมันนี่ นี่ อันนี้กระข้างกระไตมันตัวนี้นี่ทางหลุมนี่
ป้าดบักใหญ่เลย้
โอ ยตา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 ย
ขนาดหุ่นอันนี้อยู่นะ
นะทุกคนอันนี้หัวกะโหลกมันนี่ อันนี้ข้างมันตัวนี้อันนี้กระดูกมันนี่กระดูกแข้งมันนี่แล้วก็ขนนี่ ขนพวกนี้นี่แม่นหมดเลยนี่
บ่เขามาข้าวที่แล้วเขามาเยี่ยมนี่ได้แล้วนี่นะ
โอ้มันกว้างแต่นี่กว้างกว่ามัน2 เมตรนี่
มันขึ้นบ่ได้
ขึ้นไม่ได้เลยนี่
เขามันเป็นป่าเอาโมงเนี่ยมันหยางแถวนั้นเลยบอก
โอ้
มันหยางจะขึ้น
อย่างขึ้นไม่ได้เลยเนาะ มีแต่ห้อยเล็บมันหมดแถวนี้นี่
ป๊าดสิได้บักใหญ่เลยเห็นอมนี่
เบิ่ง
เห็นอม
โอ้ยเสียดายดิ
เดี๋ยวยามมันคง
โอ้โหทุกคนเสียดายนะเขามีหัวตกจากเดือนนะประมาณบ้าง เขาว่ามันตกนี่ประมาณบ้าง2 หรือ 3 เดือนนะมันตกตรงนี้นะ โอ้ กินเหม็นนิดนึงนะ เหม็นอมทุกคนเลย นี่ อันนี้ไม้ที่เขาต้องตีเอาพวกงูเหลือมพวกแล่นนะลงไปนี่ ความกว้างประมาณเมตรนึงได้แต่ว่าทั้งหลุมเนี่ย2 เมตร ทุกอย่างลงไปมันขึ้นแล้วเลยแม้แต่งูควายตกลงก็ขึ้นไม่ได้ทุกคนเลย โอ้โห แต่เทมีแต่คุมนี่หมดแล้วทุกคนเลย โอ้ยเสียดายเด้
ยามเลยจ้ะโอ้ยพักเลย
มันหักกระตกเสือ แม่นหมดเลยแถวนี้ทุกคนเลย นี่โอ้ตัวนี้ยังเลิกตัวนี้ นี่
ยังโค้งมึงบ่เฮ้ย
โอ้ย ยังโคมมึงดูเฮ้ย
เธอมีเนาะ
โยยังโคมมึงดู เห็นนะ อันความกว้างในแค่ซ้ำนี้นะทุกคนเด้เนี่ยคือไปป่าย คือมันประมาณ5 เส้นนะ คือมันก็5 เส้นแต่ความกว้างอยู่ทั้งตารางนี่โอ้โหระดับ2 เมตรไปป่าย เมตรลี
สิได้เห็นเด้
โอ้
เอาหัวอยู่มายามแล้วตอนนั้นนะ
เอาเฮ็ด นี่
บ่มีหยัง
บ่มีหยังเนาะ
คันตกแล้วนี่ก็หมดสิทธิ์เลยเนอะนะ
สิได้น้อยเนาะ
สิได้เห็นเฮาสิ
<laughs> โอ้โห ฮะ ไปต่อ โอ้โหแม่นหมดแถวนี้เนาะ
แม่นหมด ตกกันแล้ว
โอ้โห เนาะ แม่นหมดเลยทุกคนเลย นะแม่นหมดเลยแถวนี้นี่พวกนี้คุมนี้ขึ้นได้นี่ ตัวนี้ขึ้นได้นี่ตกลงปุ๊บขึ้นได้นี่มันขึ้นไปตามนี้นะเพราะว่าต้นใบไม้มันลงไปแล้วมันคูนเด้ นี่ โอ้โห แถวๆนี้เขาจะเอิ้นขุมทางคนนะขุมทางในหมายความว่าอีหยังตกลงไปปุ๊บก็ขึ้นไม่ได้มันขึ้นกันนี่แหละ <laughs> โถอันนี้ก็แม่ได้ทุกคนได้นี่ โอ้ตกมีสามารถขึ้นได้กันนี้ก็ได้นี่ เลิกประมาณบาง2 เมตรไปปลายนี่ โอ้ นี่คือไปปลายนะประมาณบาง40 เซนทุกคนนะ นี่ อ๋อ มีแต่ขุมทางทั้งหมดทุกคนเอ้ยแถวนี้ <laughs> โอ้ยทุกคนโอ้ย ว้าทุกคน แมงคับกูนี่ แมงคับงามงามเลย อันนี้แบบนี้จะเป็นแบบนึงนะทุกคนนะ แบบนี้นี่จะเป็นแบบอาณา สีเหลืองผสมเขียวๆนะบางตัวอาจจะเขียวเลย อยู่พี่น้องไทยกับเพิ่นเลี้ยงเอาได้ทุกคนเลยเพิ่นเลี้ยง แล้วก็เอาไปขาย นี่โซนนี้มันออกแล้วโซนนี้นี่เดือนนี้นี่ นี่ แล้วก็เอาไปขายเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดตางเลยทุกคนเลยนะ <laughs> งามได้ เดี๋ยวเอามาปล่อยคืนมัน นี่ นะ เนี่ย ไปบ่ไปบ่ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่ เอา เอาไปบ่ ไปไหม เฮ็ด หืม หืม ไปบ่ไปบ่ไปบ่ เออไป เฮ็ด <laughs> ถ้าเลี้ยงนี่ประมาณ2 หรือ 3 เดือน 4 เดือนนะอายุทุกคนแล้วก็ตาย มันไข้ก็มันยังตาย เอ้ามาก็มาแล้วบัดนี้ อู้ไปแล้วเด้ ไปทุกคนเลยไปต่อห้องบัดนี้ ว้าวฮะ
มาละ ได้ยัง
ได้แค่มอง
โนได้นะตัวหากระบ้าตัวกะ
หากมาห้องจะหากระดังไฟไฟนึงก็จะเอามาเขานำมาเขาทาง
อ๋อโอเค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 
พอเลาะหอบทีบนั่นนะบ่ได้พ่อยังจึงงึดกัน
เออ ตัวอ้อไปประมาณว่าง10 นาทีกับบักนี่เฮาเล่น
ได้ยิน งองงองอ่ะ มุมแล้ววะ
ทุกคนเลย
ครับ
สีมมแล่นน้อยตอนนั้นแหละแต่พันทำไม่ได้เพื่อนนะ
บ่
ก็นั่นเลย
มาเลย โอ้ทุกคนเอ้ยเอาขำมือตื่นตาแล้วกัน นึ่งเข้านึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบาทนี่ มีมุมเล่นน้อยตอนนั้นแหละทุกคนเอ้ย
น้ำแล่นใหญ่ตัวนั้นแล้วเนาะ
ใหญ่กำโพเป็นห้าง
ใหญ่กว่าผมเห็น ที่หน้าด้าน
เขียนหน้าด่านตัวใหญ่นะ
โอ้ยนี่แหละของกินทุกคนเอ้ย อยู่ใกล้ๆนี่
การเดียวนี่ก็ได้เขตอ่ะ
โอ้ย
ตัวใหญ่แล้วโตมันจะออกเขียวๆตัวนี่นะ
ได้ของกินแล้ววันนี้นี่ เขตหินเขตหินเขตหิน
เห็น
เอาได้แล้ว นี่เขตทุกคน เขตเลย เรียบร้อย นี่
งูกระบาดตกอ่างคนนี้
ใช่โอ้ งูกระบาดตกอ่าง
น่ะเห็นบ่
ใช่
ดี เห็นบ่
ใช่
นั่นนั่นเจนนี่นี่นี่
โอ้ทุกคนงูกระบาดตกอ่างนะ มันลงไปหากินนั่น เขตนะนี่
เพิ่นไปหากินเขียดตกอ่าง
งูกระบานี่พิษหายแห้งกันนะทุกคนเลย นี่แต่ละปีในสถิติของมันนี่โอ้โห ถือว่า ติดแทนระดับอีกนะ ทุกคนนี่ พิษหายแห้งทุกคนเลย มันลงไปกินนั่นเขียดอยู่นี่นะเขียดตกนี่ ก็ถือว่างูตัวนี้นี่ขึ้นไม่ได้เลยทุกคนเลย ขันเขียดลงนี่ปุ๊บมันกิน โอ้ พิษหายแห้ง อ๋อเรียบร้อย นี่ก็เติบ ที่นี่นี่เขาเห็นงูกระบะหรืองูตะปะพี่น้องไทยเอิญนะงูพวกนี้นี่ ถือว่าสถิติสูงเลย เรื่องการกัดคนหรือตอดพวกนี้นะ ถือว่าการเสียชีวิตหรือเจ็บนี่โอ้โหสูงกว่างูจงอางงูจงอางมันหายอยู่แต่ว่าการตอดคนนี่สู้งูตะกระบะนี่ไม่ได้ทุกคนนะ ไปใช่ต้องระวังข้อก็ระวังกันนะ มันพางโตได้ง่ายมันคือใบตองห้าวนะกระโตมันนะ เอา นี่ นี่แหละทุกคนเลยนี่กระซ้ำมีไซส์ในยูไปได้เลยนี่
อยู่วังมันเด
<laughs>
อยู่ด่านพอมีน้ำข้าง ยุงไข่ใส่
อ้าว
มันที่หลายก็อยู่ในดง
เอาไปยังให้กินครับบัดนี้ นี่แหละทุกคนเลย เบอร์ซีเรียสยังกินได้ นี่ คักนี่เรียบร้อยบัดนี้ ตาตัว แล้วก็กำหัวเป็นห่าง นี่แหละนี่
โอ้ยคือหอมเทว่านี่
คนเลยเรียบร้อยได้เอาพูดปิ้งพูดปิ้ง
เรียบร้อย เฮาบ่กินอยู่ทำในยันมดมาตึกโหนอนนี่
แม่นแล้วเนาะกูคนเลย
เฮาต้องไปกินอยู่เนาะ
ไป นี่ เอาทุกคนเด้อไปหากินข้าวบ่เนี่ยกินอยู่พุ่นอะอยู่บนหินดานพุ่นอะมันจะคักเนี่ยเย็นแน่ <laughs> นี่ได้นี่
อืม
นี่
ได้การได้การ
นี่ได้นี่
เอา
นี่มียังดอกห้องเราก็ได้นี่ข้าวก็บ่มีติ๊บได้ เอาคันนี้เลยนี่ โอ้นี่เอา <laughs> มาทุกคนเลยกินเครียด <laughs> โอ้ย โอ้ เดี๋ยวพี่เอาไปดึงนะ โอ้ยเนาะ เอา เป็นอาหารนะ <laughs>
หงายมอง หงายมองไปกินปิ้งเทศ อยู่ห้ามไปกินผัก กับลาบบ้าง เมื่อเช้านี่ยังก็
เลาะปลากระป๋อง
เออ
น้ำปลากระป๋องเสานี่
หงายมองเลยบาด กินไม่แลน
บุกิน บุกิน
เอ้าอาหารป่า
ถ้ากินก็พอแล้ว
พ่อบ้านด໋ອงเพิ่นมาหาเฮาเพิ่นบ่ได้คือจะกินในนี้ใด
บ่เคยจะกินนะ
เพิ่นกินมาแล้วเพิ่นจะได้ฟีล
ชื่อลูกเก้าโต
แบบ
บางแล้วนี่นะ
เพิ่นจะมากินผักจ้ำแจ่วกินเขียดกินปลาซิวปลาเซิวแบบนั้นได้
คุณว่าถูกต้องแล้ว
เพราะว่าเพิ่นอ่านเห็นแล้วว่าทีมงานเฮาต้องแนวนั้น
อะไรแล้ว
อันนี้ปะ
พอ
อืมฮะ
มันอ้วนพอแห้งแล้ว
โอ้มันโอนโอเค เอา
มานี่มันกินอิ่มหลายเกินหลายมันเบรกซอกได้
บักซอกบ่
ไม่ชอบ
บักแดงเอ้ยมาพี่แดง แดงแดงนะพี่ พี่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 เอาพี่ นี่นี่นี่
ไป เฮ้เฮ้ไหม
เฮ้ยแดงไหม อันนี้นี่ เจ้าของผมว่าบ่ให้หลายว่าซั่นกระซ้ำนี่พ่อเอ้ากูก็บ่มีให้กิน
ได้แล้ว
นี่นี่นี่เอาเก็บผมได้ <laughs> มาแดงมา นี่กินนี่
ไปแม่
กิน
บอกว่าหมารู้เรื่องเหรอวะ
กินโอ้ยมึงก็ยังเมยเนาะมึงก็เนาะ บุติเพิ่นตีโตกิน
เกรงใจอยากสิพาไปนี่ผัดเบิ่งสายตาของมันนะ
โอ้ยอีตนมันเอาเฮ้ยก่อน
ผมว่ามัน
คัดคืนคำสั่งเจ้าของมึงเจ้าของว่าเฮ้ยจำนั้นบอกเฮ้ยอีก
คุยอยู่ข้างในนะ
ดุยบ่ บ่มันนิสัยดีอยู่นะ เวลาเจ้าของเพิ่นไปนี่ก็มันอยู่นำเฮาก็อยู่นะ
ดีนะ อยู่
นั่งอยู่ข้างๆหั่นเด้บ่ไปไส ฟังความอยู่นะสลาดอยู่มาก็ได้
นิสัยดีแล้วบัดนี้
ถือว่ามันเฮ็ดชุดขีดแล้วแล่นแล่นแล้วมันจะนึงเด้อความเจอเด้อ ฮะกูก็เอาเคสมึงให้มึงส่งสมโตกูก็บ่มีอันกิน <laughs> กูก็บ่ได้กินจนแล่นนี่ก็ให้เจ้าของมึงกิน
อ้าวตัวนี้
<laughs> เออเอากิน
เลิกกินเฮ้ยมา
เอากินเอ้ากินแม่น่ะ นี่กินไหม โอ้บ่กินเครียดว่ะ ทุกคนเลยค่ำคืนนี้บ่มีอย่างไรทุกคนหามานอนมาเลยนอนกับมานอนก็เฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว เคยทำนะนอนไก่ทำประมาณจะ 4-50 เมตรนี่แหละ บ่นอนไก่ทำเพราะว่าทำนี่นอนได้สองคน <laughs> มันต่ำโพดแล้วก็บ่อนแป้นนอนกับ4-5แผ่นนึงนะค่อยนอนนำไม่ได้ ค่อยมาแขนนั่นเปนอนอยู่ข้างนอกทุกคนเลยขอบมกขอบเจอที่ตามอันกินมื้อนี้ก็นี่แหละเคส กับเล่นนอนแต่นึง <laughs> บ๊ายบายทุกคนมื้ออื่นเช้าจังว่ากันใหม่ว่าได้กินเพลกินนะทุกคนเลยบ๊ายบายทุกคน